ก็นะครับวันนี้นะครับนอกจากเพลงเดี่ยวของริทแล้วนะครับที่ยังมีเพลงคู่นะครับมาให้ทุกคนฟังกันอีกด้วยนะครับคู่ของริทคือใครเอ่ย คู่ของริทคือใครนะครับ ทุกคนครับขอเสียงกับเจนด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากเป็นนักบอลบ้างขอวิ่งบ้างออกกำลังกาย
ตายแล้ว พูดเลยว่าวันนี้หอมมากจริงๆนะฮะอ่ะนี่ครับวันนี้เรามีเพลงคู่มาฝากทุกคนด้วย
เห็นแล้ว โอ้โห ถูกต้องครับเป็นเพลงที่ตอนนี้เมื่อกี้เราเป็นนักบอลเนี่ยแหละเมื่อกี้เป็นนักบอลใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนลุคมาให้เป็นแบบผู้ชายแล้ว
โอ้โห เราจะเป็นคุณชายกันเลยทีเดียว
ถูกต้องครับผม
นะครับทุกคนครับถ้าเกิดพร้อมแล้วไปฟังเพลงนี้กันครับรักแท้เหนือกาลเวลาครับ พร้อมแล้วไปเลยเอ้า
เวลาที่ล่วงเลยมันทำให้เปลี่ยนไป ในใจ ยังไงก็แปรเปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะยังคงอยู่เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังเป็นรักเธอ ไม่เคยพัฒนาหรือน้อยลงไปตามเวลา ที่แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นั้น แต่ก็ไม่เคยทำให้รักต้องเปลี่ยนแปลงไป ความที่พูดกันให้ร้าวรานเปลี่ยนไป ในใจ ยังไงก็แปรเปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะยังคงอยู่เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะจางหรือน้อยลงไปตามเวลา ที่แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นั้น แต่ไม่เคยทำให้รักก็เปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงให้เธอพร้อมสู้ต่อไปใจจะใจ อดทนเพื่อที่ ที่มาที่ขอ เมื่อเธอก็ยอมคงเป็นเพราะเธอ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปเธอรักจริง ฉันไม่ต้องการชีวิตต้องใจได้ ไม่ได้ทำให้รักก็เปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธอ ก็รักมันเปลี่ยนใจ จะภูมิใจมาที่เธอคนเดียวจนตาย
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นคุณชายกันไปเมื่อกี้
คุณชายของเรา
ครับผม
ครับคุณชายของเรา
ต้องนิดนึงนิดนึงพอดีว่าวิ่งมาเหนื่อยไง คนออกกำลังกายเยอะ
ก็พูดเลยว่าคุณนิดวิ่งรอบสนามแล้วนะครับพูดเลยว่าตอนนี้เนี่ย แรงไม่เหลือแล้วนะเต็มนะครับก็เอาเป็นว่าขอฝากเวทีนี้ไว้กับเซนด้วยครับ
ขอเสียงให้กับริทด้วยครับ โอ้โหเมื่อกี้วิ่งกันมาเหนื่อยเลยนะครับพรุ่งนี้พักแป๊บนึงเดี๋ยวเซ็นจะมา